อนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมบัรทบอนะครับนี่ผู้ประทับคำชูวัดวาศาสนานะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อนะครับอีกไม่ไกลนะครับบินทบาทนะครับมูพานนี่น้อยนะครับบานทบอแห่งนี้นะครับนี่ย้อนไปสมัยก่อนๆนู้นนะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเดินทางมา ปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับเขาปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ที่นี่เป็นแห่งแรกนะครับสมัยเป็นพระหนุ่มเน้นน้อยนุ่นนะครับบวชใหม่ๆนะครับหรือมีประวัติยาวนะครับนี่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเลยคุณยายเด้อสาธุสาธ,สาธุนะครับหลวงปู่บุญมีคันทีที่โยนะครับพระครูศรีสงครามวิชัยนะครับเจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม ส่งหนังสือนะครับไปให้เจ้าอาวาสนะครับในวัดต่างๆว่าร่วมปฏิบัติธรรมนะครับแต่เจ้าอาวาสวัดที่พระเดชพระคุณลวงตาอยู่ท่านไม่สะดวกนะครับก็เลยให้พระเดชพระคุณลวงตามาแทนนะครับนี่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้ออายุยืนยาวนานคนละ200ปี200ปีเด้อ พอได้สองรอยเก้เครึ่งนึงก็เอาออยก่ารกลงนอสาธุสาธุมากเกินไปก็ลำบากนะครับโยมไม่ดีใจนะครับให้200ปีนี่ไม่ดีใจนะครับเพราะว่านะครับ70ปี80ปีนี่ก็ลำบากแล้วนะครับ บันทบออำเภอสีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับน้ำท่วมนะครับนี่น้ำท่วมนะครับนาน,น้้ำนี่จะน้ำท่วมประจำนะครับเพราะว่าติดแม่น้ำสงครามนะครับดอก็เลยเป็นเหตุแบบนี้นะครับหมู่บ้านมีชื่อเสียงด้านปลาส้มนะครับผลิตภัณฑ์จากปลานะครับทำปลาส้มนะครับ อนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ญาติโยมผู้ปรรมับคำชูวัดวารศาสนานะครับบันทบบ่ออำเภอศรีสรงคามจังหวัดนครพนมนะครับนี่ <c oughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงล่ำรวยล่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้ออายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ <c oughs> <c oughs> <c oughs> นะครับให้มากก็ไม่อยากได้นะครับจูบอาจังร้อยซ่าขอดอยยืนนะครับคนจะอายุยืนได้มันมีเหตุนะครับเดยวองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับในจุลกรมมภังฑ์ขสูตรนะครับ คนจะอายุยืนอายุสั้นนะครับมันมีเหตุนะครับผู้ใดล้างผานชีวิตคนอื่นสัตว์อื่นมา,มากมนะครับพูดง่ายๆคือตัดลอนชีวิตคนอื่นนะค่าเขามามากนะครับกรรมตัวนี้ก็จะทําให้เป็นคนอายุสั้นนะครับบางครั้งนี้ไม่ได้ออกมาจากท้องพ่อแม่เลยนะครับตายตั้งแต่ในท้องนะครับเพราะกรรมที่ค่าเขามาเยอะนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อน,นะครับส่วนผู้ใดนะครับเป็นผู้มีจิตเมตตานะครับไม่ฆ่าไม่ปหากประห,หารล้างผ่านชีวิตคนอื่นนะครับบุญกุศลก็จะนําพาให้เป็นคนอายุยืนนะครับไม่ตายง่ายนะครับเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อน,นะครับมันมีเหตุนะครับส่วนผู้ใดที่โรคภัยไข้เจ็บเยอะนะครับ เกิดมาแล้วมีแต่โรคตะภัยอันตรายต่างๆนะครับเพราะนะครับทรมานสัตว์มาเยอะนะครับทรมานคนมาเยอะนะครับนี่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อนะครับส่วนผู้ใดนะครับไม่ชอบทรมานคนอื่นสัตว์อื่นนะครับพอเกิดมาแล้วก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บน้อยนะครับโดยเฉพาะชาวบ้านธรรมดานะครับ จับปูจับปลาจับกบจับไก่นะครับขังไว้นานๆน,น,นะครับกว่าจะฆ่านะครับกว่าจะทําเป็นอาหารนี่เขาทรมานนานนะครับบางครั้งหักแข้งหักขาไว้นะครับมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะครับให้สุขภาพของเราไม่แข็งแรงนะครับโรคภัยไข้เจ็บเยอะนะครับเด้อมันมีเหตุมีผลทั้งนั้นนะครับถ้าเราศึกษา นะครับธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแต่ว่าพูดออกมาแล้วมันค่อนข้างจะขัดใจคนนะครับแต่ความจริงก็คือความจริงนะครับนี่นะครับมาครึ่งทางแล้วนะครับนี่ครึ่งทางสายบินฑบาตแล้วนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมผู้อุปธรรมคำชูวัดวาระศาสนานะครับบันทะโบอ,อําเภอสีสงคารมจังหวัดนครพนมนะครับนี่นอขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาวนานคนละ200ปี200ปีเด้อยมตกใจเลยนะครับให้200ปีนี่ <c oughs> ตกใจเลยนะครับนี้ <c oughs> บ่ไดสองรอยปีเก่าครึ่งหนึ่งเก่าสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อนะครับญาติโยมผู้ประทำคำชูวัดวาพระศาสนานะครับบ้านทบออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับนี่ อนุญาตถ่ายภาพนะครับโยมจะใส่บาตรประชมประําแบบนี้ทุกวันนะครับมาวันไหนโยมก็ใส่บาตรแบบนี้นะครับนี่ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดิมโยมปูุประธร์มคำชูวัดวาประศาสนานี้นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอุปธรรมคำชูวัดวาประศาสนาอย่างนี้ตลอดไปเดิมนะครับติดกล้องเล็บชานะครับ ติดกล้องนี่จะช้าที่สุดนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมผู้อุปธรรมคำชูวัดวาพระศาสนานะครับนี่ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาวนานคนละ200ปี200ปีเดิมนะครับลำพังจะ7เนี่ก็ยากแล้วนะครับสมัยนี้นะครับนี่ นะครับโดยอายุของคนนะครับ75ปีนะครับถือว่าเป็นอายุปกตินะครับส่วนผู้ใดจะเกินไปกว่านั้นนะครับถือว่าเป็นบุญนะครับผู้ใดใครก็ตามอดีตชาตินะครับกรรมเก่าไม่เคยทรมานสัตว์ไม่เคยฆ่าสัตว์นะครับฆ่าสัตว์มาน้อยนะครับหรืออาจจะไม่ได้ทําเลยนะครับก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อายุยืนยาวยืนยาวนะครับ ขอนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงดื้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาวนานคนละ200ปี200ปีเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกท่านทุกคนด้อสาธุ